โครงการของคุณท็อปคุณไทยครับน้องทับทิมครับ
การสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออก
ได้นะครับ
บริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสอง
ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้ครับ
อายุที่ถูกทอดทิ้ง
เซลฟี่ได้นุกถ่ายถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้
บากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจ ค่ะออกจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบล
เจดวงไก่สดครับ อันนี้ภรรยากำนันตำบลสูงเนินครับเจดวงไก่สดครับ
บ้านสุขสุดท้ายสองเป็น
เจดวงไก่สดภรรยากำนันตำบลสูงเนินน้องทับทิม
นะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไป
รักชาติกิริวัฒนศักดิ์นะครับร่วมทำบุญด้วยนะครับ
นี่ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเนินสจเขตพื้นที่อำเภอสูงเนินครับ คุณประกายมาศกิริวัฒนศักดิ์ครับ เลขานายกอบจนครราชสีมาครับมาต้อนรับนะครับคุณทับทิม
สุขสุดท้ายสอง
ท่าน รักชาติกิริวัฒนศักดิ์ครับสจเขตพื้นที่อำเภอสูงเนินนะครับ
พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยาก
ก็มาร่วมต้อนรับด้วยนะครับคุณประกายมาศกิริวัฒนศักดิ์ครับ เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เข้า
ตอนนี้เดินทางมาถึงที่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรง
คุณ
จากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขากันค่ะสามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมเชิญเลยนะคะเชิญค่ะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำ
เ
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงค่ะสามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง ได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญา ที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขากันค่ะสามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้าน
ได้จ้า ร่วมบุญกันได้จ้า ร่วมบุญกันได้จ้าร่วมบุญได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวร่วมบุญได้
เป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็น ไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขากันค่ะสามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการ ยาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
สามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ท่านสมพิศพรหมประสิทธิ์นะครับรักษาการปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนินนะครับตอนนี้ก็เดินด้วยนะครับ
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขากันค่ะสามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอย
ช่องไหนครับ
ห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ช่องอ่าช่องสูงเนินบ้านฉันค่ะ
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคจากได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว
ถ่ายรูปได้ค่ะไม่ได้ไม่เป็นไร
ไหนเนาะ
เป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งจากได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากจากได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขากันค่ะสามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขากันค่ะสามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาททุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขา พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขากันค่ะสามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาอยู่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขากัน
เจ๊ต้อยไก่สดครับ
แม่มองกล้อง
อินทีวีครับ พ่อค้าลอตเตอรี่ด้วย
นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสอง
ดาราเลยค่ะถ่ายรูปไหมคะ
สองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขากันค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ เขากันค่ะสามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนร่วมกันทำบุญบริจาคเป็นผู้ยากไร้มีความเป็นอยู่ยากลำบาก
ค่ะหนึ่งร้อยบาทได้พักหนึ่งอันนะคะเชิญค่ะ
สามารถบริจาคได้
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคน แล้วอยากจะขอกำลังใจขอกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะจากได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะสวัสดีเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพไปพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ทำบุญกับน้องทับทิม
แรงสนับสนุนจากทุกคน
มาถ่ายกับน้องเลยค่ะถ่ายให้ค่ะ
ร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อสร้างบ้านสุขสุดท้ายสองเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุจากได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจาก
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิม ร่วมทำบุญได้ค่ะเชิญนะคะ ขอบคุณนะคะ ร่วมบุญได้นะคะแม่เชิญค่ะ
ค่ะ
เจ๊เดือนมองกล้อง เจ๊เดือน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งมาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขากันค่ะสามารถบริจาคได้ตามกำลังได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะ
เจ๊เดือนมองกล้อง เลยครับ
ตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากอุบลราชธานีนะคะ ที่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปยืนหน้าร้านเลยค่ะยืนหน้าร้านเลย เริ่มทำบุญได้ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว
จากน้องทับทิมนะคะ
ร่วมกันทำบุญบริจาคเพื่อ
ครัวเลย
ซาลาเปาทอดร้านลูกกระเทียมนะครับ วันนี้ก็มอบซาลาเปาทอดของดีสูงเนินนะครับ
ได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ซาลาเปาทอดครับของดีสูงเนินครับ การันตีโดยน้องทับทิมนะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยจริงค่ะ อร่อยมาก
ร้านลูกกระเทียมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าของดีอำเภอสูงเนินเลยนะครับ มาสูงเนินอย่าลืมนะครับอุดหนุนนะครับ ร้านลูกกระเทียม
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญชวนร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ถ่ายรูปกับเฮียตรงนี้นึง
สวย
อยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคน
ร้านกล้วยร้านหมูปิ้งครับร้านหมูปิ้ง
ได้เลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้นะคะ